สวัสดีนะคะ วันนี้จะมาเรียนเรื่องการบรรจุภัณฑ์นะคะ ของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะคะ ก็การบรรจุภัณฑ์นะคะจะคือ สินค้าทุกชนิดนะคะ ที่ทำจากวัสดุใดๆนะคะ ที่มันทำมาใช้สำหรับห่อหุ้มป้องกันลำเอียงจัดส่งและนำเสนอสินค้านะคะ ตั้งแต่วัตถุดิบจนถึงสินค้าที่ผ่านการผลิต แล้วก็เพื่อมอบให้ผู้ผลิต เพื่อมอบให้ตั้งแต่ผู้ผลิตถึงผู้ใช้หรือผู้บริโภคนะคะ ก็คือบรรจุภัณฑ์นะคะ ก็คือจะเป็นถ้าเรียกภาษาอังกฤษก็คือจะเป็น packaging นะคะ ก็ จะเป็น ตัวที่ห่อหุ้มสินค้าข้างในนะคะ อย่างเช่นคุกกี้อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะใช้เป็นซองพลาสติกก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็นซองกระดาษก็ได้นะคะ แล้วการบรรจุภัณฑ์นะคะ ก็จะมี การออกแบบบรรจุภัณฑ์เพื่อให้น่าซื้อนะคะ ก็จะมีความสำคัญหลายอย่างนะคะ อย่างแรกก็คือ ปรับปรุงภาพลักษณ์ขององค์กรนะคะ ให้เกิดความแตกต่างอย่างชัดเจนจากคู่แข่งนะคะ สะดุดตาและง่ายต่อการจดจำนะคะ อันนี้สำคัญมากๆตรงที่ว่า มันจะต้องเกิดความแตกต่างแล้วก็ง่ายต่อการจดจำนะคะ เพราะว่าถ้าคน มีลูกค้ามาซื้อเนี่ยค่ะ ก็คืออย่างแรกเลยก็คือต้องมี ภาพลักษณ์อยู่แล้วนะคะ ก็จะต้องมีอะไรที่มันสะดุดตานะคะ เขาถึงจะซื้อก่อนเนี่ยค่ะ อย่างที่2นะคะ สร้างเอกลักษณ์ของสินค้าเพื่อให้สื่อสารกับลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ อย่างเช่น <coughs> เราอาจจะขายคุกกี้นะคะ ก็แพ็กเกจเราอาจจะเป็นเหมือน รูปคุกกี้แปะก็ได้ หรือว่าซองจะเป็นลายคุกกี้ที่มี ช็อกโกแลตชิพก็ได้นะคะ ก็คือจะเป็นเอกลักษณ์ของเราก็เห็นก็คือรู้เลยนะคะว่า ขายคุกกี้ประมาณนี้นะคะ ส่วนอย่างที่3นะคะ พัฒนาผลิตภัณฑ์เดิมให้เกิดประโยชน์ใช้สอยที่ดีขึ้น ทั้งทางกายภาพและทางจิตใจเพื่อไปสู่การเพิ่มราคาสินค้าได้นะคะ ก็ อย่างเช่น เราจะขายทุเรียนแต่แพ็กเกจของทุเรียนเราอาจจะเป็น กล่องหรือว่าเป็นอะไร แล้วก็ออกแบบให้มันเป็น ขององค์กรเรานะคะ ถ้าจะทำให้เพิ่มราคาสินค้าได้ก็คือนำมาแปรรูปนะคะ ก็ทุเรียนก็อาจจะทำเป็นทุเรียนอบแห้ง หรือว่าทุเรียนทอดได้นะคะ ส่วนอย่างที่4นะคะ ลดต้นทุนเพื่อเพิ่มผลกำไร เช่น ออกแบบให้ผลิตง่าย เลือกใช้วัสดุภายในประเทศเป็นต้นนะคะ อย่างเช่นทุเรียนเหมือนเดิมนะคะ ทุเรียนก็ ใช้กล่องนะคะ ต้นทุนนี้อาจจะน้อยสุดแล้วนะคะ กล่องนี้ก็เป็นกระดาษนะคะ หรือว่า ถ้าเป็นกระดาษลังดีๆ ก็อาจจะมาจากต่างประเทศ แต่ถ้า ที่ไทยเราสามารถใช้ได้เหมือนกัน เราก็สามารถใช้ได้นะคะ มันก็ สามารถขนส่งได้ง่ายเหมือนกัน แล้วก็ลดกำไรด้วยนะคะ ลดต้นทุนด้วยนะคะ ส่วนอย่างสุดท้ายนะคะ ก็คือขยายตลาดสินค้านะคะ เช่น สร้างความต้องการใหม่ สร้างตลาดกลุ่มเป้าหมายใหม่นะคะ ก็คืออย่างแรกเลยเนี่ย เราต้องมาดูกลุ่มเป้าหมายก่อนนะคะ ว่ากลุ่มเป้าหมายเราเนี่ยต้องการอะไร ถ้าสมมุติว่ากลุ่มเป้าหมายเราคือเด็กนะคะ เราก็อาจจะทำยกตัวอย่างทุเรียน เราอาจจะทำให้เด็กทำยังไงก็ได้ให้กินทุเรียน อย่างเช่นลูกอมรสทุเรียน เด็กก็จะชอบได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการขยายตลาดจากทุเรียนปกติอาจจะขายให้กับ แม่ค้าหรือว่าแม่บ้านทั่วไปหรือว่าผู้ใหญ่วัยรุ่นนะคะสำหรับเด็กก็อาจถามว่าอาจจะกินได้นะคะแต่ก็ ไม่ค่อยแนะนำให้กินเพราะมันก็จะหวานเกินไปเนาะเราก็อาจจะมาแปรรูปให้เป็นลูกอมเพื่อลดความหวานหรือว่า ให้เด็กได้รับรู้รสชาติเหมือนของผู้ใหญ่นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นขั้นตอนการสร้างบรรจุภัณฑ์นะคะขั้นตอนแรกก็คือเหมือนที่บอกเมื่อกี้นะคะก็คือกำหนดกลุ่มเป้าหมายนะคะกลุ่มเป้าหมายนะคะจะส่งผลกระทบต่อผลิตภัณฑ์ได้โดยตรงเลยนะคะเพื่อที่จะได้สามารถออกแบบบรรจุภัณฑ์ให้ตรงต่อความต้องการของกลุ่มเป้าหมายได้มากที่สุดนะคะตัวอย่างเช่น วัยรุ่นวัยทำงานแม่บ้านหรือว่าเด็กนะคะถ้าเป็นเด็กเนี่ยเราก็จะต้องหา สีสันที่สะดุดตานะคะหรือว่าสีสันที่หลากหลายเพื่อให้เด็กได้สนใจสินค้านั้นๆนะคะ ข้อ2นะคะกำหนดชื่อตราสินค้าต้องทำการกำหนดชื่อตราสินค้าให้เรียบร้อยก่อนออกแบบบรรจุภัณฑ์นะคะโดยจะ กำหนดนะคะ กำหนดออกแบบ กำหนดชื่อตราสินค้าที่ มีความเป็นเอกลักษณ์ชัดเจนน่าสนใจนะคะที่สำคัญจะต้องจดจำได้ง่ายแก่ผู้บริโภคนะคะอย่างเช่นเราขายทุเรียนอาจจะเป็น ชื่อภาษาอังกฤษชื่อว่าดูเรียนนี้ก็ได้นะคะหรือว่าอาจจะเอา create แบบฉีกๆไปเลยแบบทุเรียนหรือว่าเลียนหรืออะไรอย่างนี้นะคะแล้วแต่นะคะ หรือว่าจะมาจากชื่อเราที่อาจจะชื่อทุเรียนอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นใช้ชื่อเรามาเป็นตัวขายทุเรียนเลยนะคะ ส่วนข้อ3นะคะข้อ3ก็คือจะใช้ วัสดุที่ทำบรรจุภัณฑ์นะคะจะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้บริโภคความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมและคุณสมบัติของวัสดุแต่ละประเภทนะคะก็อย่างเช่นเราขายทุเรียนเมื่อกี้เราไม่สามารถที่จะใช้แก้วหรือว่าพลาสติกมาเป็นตัวบรรจุภัณฑ์ได้นะคะเนื่องจากทุเรียนก็มีความแหลมเนาะแล้วก็ถ้าเราขนส่งโดยการที่ใช้ บรรจุภัณฑ์ที่เป็นแก้วมันก็อาจจะทำให้แตกหักได้นะคะ ข้อ4นะคะรูปทรงบรรจุภัณฑ์ต้องมีรูปร่างสวยงามสามารถสร้างความประทับใจให้กับผู้บริโภคได้นะคะก็ ควรจะเป็นรูปทรงกลมหรือว่าทรงสี่เหลี่ยมนะคะควรอย่างเช่นถ้าขายทุเรียนนะคะก็อาจจะเป็นทรงกลมหรือว่าทรงสี่เหลี่ยม เนื่องจาก ทุเรียนจะเป็นรูปทรงตามสภาพนะคะถ้าเป็นอย่างอื่นเราอาจจะ ทำเป็นอย่างอื่นก็ได้อย่างเช่นเป็น สบู่รูปหมีอย่างนี้นะคะแพ็กเกจอาจจะเป็น กล่องกระดาษซึ่งเป็นรูปหมีอย่างนี้ก็ได้นะคะก็จะมี เป็นเอกลักษณ์ของร้านค้าด้วยนะคะ เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของร้านค้านะคะ อย่างที่ 5 นะคะ อย่างสุดท้ายก็คือสีสันและกราฟิกนะคะ ก็คือจะใช้ตัวอักษรภาพประกอบลวดลายพื้นผิว ซึ่งส่วนประกอบทั้งหมดนะคะ สามารถบ่งบอกถึงชื่อตราสินค้า ลักษณะผลิตภัณฑ์ที่บรรจุอยู่ภายในได้นะคะ อย่างเช่น ชื่อร้านถ้าอยู่ในกลุ่มเป้าหมายเด็กนะคะ ก็อาจจะเป็นตัวหนังสือที่มันน่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็ ภาพประกอบอาจจะเป็นภาพจากการ์ตูนนะคะ ไม่ได้เป็นภาพที่เกิดขึ้นจริงขนาดนั้นนะคะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็น ในคาบต่อไปนะคะ เราจะได้มาเรียนเรื่องประเภทของบรรจุภัณฑ์นะคะ ซึ่งก็จะมีอยู่2ประเภทนะคะ อย่างแรกก็คือบรรจุภัณฑ์ที่ทำจากธรรมชาตินะคะ ซึ่งอันนี้ที่ยกตัวอย่างมาก็คือจะเป็นฉลอมนะคะ ซึ่งฉลอมนี้จะใช้ได้หลายอย่างนะคะ จะใส่ไข่ใส่ของต่างๆได้นะคะ ก็ ฉลอมนี้จะทำมาจากไม้ไผ่นะคะ ซึ่งไม้ไผ่ก็เป็นจากวัสดุจากธรรมชาตินะคะ อย่างที่2นะคะ ก็คือจะเป็นบรรจุภัณฑ์ที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ก็จะเป็นพวกกระดาษต่างๆ แก้วนะคะ พลาสติก หรือว่ากระป๋องต่างๆนะคะ ซึ่งเป็นโลหะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคาบหน้าที่เราได้เรียนกันนะคะ ส่วนการบ้านส่วนงานนะคะที่จะให้ทำก็คือ เดี๋ยวนะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นใบงานเรื่องการบรรจุภัณฑ์นะคะ ก็จะให้ทำใบงาน ซึ่งจะให้เขียนในสมุดหรือว่ากระดาษเปล่าก็ได้นะคะ แล้วก็ถ่ายส่งมาในไลน์อย่าลืมเขียนชื่อเขียนนามสกุลด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครไม่มีกระดาษนะคะ สามารถเขียนลงในโน้ตหรือว่า ทำในโทรศัพท์ได้เลยนะคะ หรือว่าพิมพ์เป็นข้อความทิ้งไว้ก็ได้นะคะทำได้ทุกช่องทางเลยที่จะต้องได้คะแนนนะคะ แล้วก็อย่าลืมเขียนชื่อเขียนนามสกุลส่งด้วยนะคะ ก็วันนี้ก็จบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ